เคยสงสัยไหมทำไมกินดีแค่ไหนแต่ท้องยังอืดผิวพังขับถ่ายไม่ดี เราอ่ะเป็นคนหนึ่งเลยนะที่คิดว่ากินอาหารคลีนดื่มน้ำครบออกกำลังกาย แต่ทำไมยังรู้สึกแบบตื่นมาท้องอืดทุกเช้า ผิวหมองเหนื่อยง่ายสุดท้ายเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงลืมดูแลลำไส้ปะวะตอนนั้นเราก็เออคิดได้เออก็จริงว่ะแล้วเราก็เริ่มเช็คพฤติกรรมตัวเองแล้วเราอ่ะชอบรีบกินแล้วก็ไม่ไม่เคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็ชอบกินของทอดของหวานแล้วก็ของมัน แล้วก็บางทีเราก็เผลอกินแบบพวกชานมไข่มุกของหวานๆนะน้ำหวานนะตอนท้องว่าง แต่ก่อนนะไม่ค่อยกินผักผลไม้หลากสีเลยคือแบบแม่งโคตรเกลียดอะ และอันสุดท้ายเลยคือทำงานหนักใช่ไหมแม่งก็เครียดสะสมนอนน้อย นี่แหละตัวดีเลยเพื่อนทำให้ลำไส้รวนแบบไม่รู้ตัว ทีเนี้ยเราก็เลยลองมาเปลี่ยนไว้ว่าเฮ้ยเราเคี้ยวอาหารให้นานขึ้น แล้วก็เลือกกินผักผลไม้ให้มากขึ้น แล้วก็เราก็ทุก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะเราก็เคลื่อนไหวร่างกายให้มันบ่อยขึ้น หลังจากเราปรับมาได้นะ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เฮ้ยเรารู้สึกว่าการขับถ่ายเราดีขึ้นเว้ยแล้วก็รู้สึก เบาสบายหน้าไม่หมอง ใครจะคิดว่าแค่เปลี่ยนนิสัยเล็กๆในแต่ละวันจะช่วยให้ลำไส้เราดีขึ้นได้ขนาดเนี้ย โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลย เฮ้ย แล้วเพื่อนๆเคยทำข้อไหนอยู่บ้างคอมเมนต์มาเลย มาคุยกันหน่อยอยากรู้เราจะได้ทำไปพร้อมกัน